กันที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดยวาโก้ไดมอนด์ ยู อาร์ Diamond คุณภาพคนคุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
จุดดีสุดของไอ้ครึ่งปีหลังคืออะไรและจุดแย่ที่ต้องระวังสุดเนี่ยคืออะไรถ้ามันตกลงขนาดนี้
แย่
ช่วงช่วงที่ดีคือต้องบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมันอาจจะเกิดจากสิ่งที่แย่ที่สุดมาก่อน
ครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่รุนแรงนะครับหรืออะไรที่มันแบบ เหมือนกระตุกใจคนได้อะ
อ่า
มันทำให้เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นได้นะครับ
อืม
แต่จุดที่เอาต้องระวังก่อนนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของภัยแผ่นดินไหวด้วยนะครับช่วงเดือนที่
ครับ
เป็นห่วงเลยนะครับก็คือช่วงเดือนกันยายน
ฮะ อาจจะมีเหรอฮะ
กันยา
จวนละจวนละ
เราพูดเราพูดในรายการไว้เลยก็ได้
อืม
นะครับในวันวันที่หนึ่งกันยายนนะครับบวกไปไ
กันยา
ฮะ
ม่เกินสัปดาห์
อืม
เดี๋ยวค่อยดูข่าวแผ่นดินไหว
หนึ่งถึงเจ็ด
หนึ่งถึงเจ็ด
กันยา
ข่าวแผ่นดินไหวที่หก เจ็ดริกเตอร์ขึ้นไปแล้วมากกว่าสองประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้น
อ่า
คือหมายความว่า
อืม
ประเทศเราโดนไหมเอางี้ก่อน
ประเทศ
ผมผมว่าคือการระบุ พิกัดเนี่ยในทางทฤษฎีมันยากนะฮะแต่
เออมัน
อ่าอ่าอ่า
ผมเชื่อว่า
อาจจะมีคลาดเคลื่อน
แต่ต้องมี
แต่มันต้องมันไม่ใช่แผ่นดินไหวแบบเล็กๆอ่ะมันต้องเป็นแผ่นดินไหวใหญ่
อืม
เป็นข่าวใหญ่ว่างั้นเถอะ
อ่าถ้าไม่เกิดเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่มารายการนี้อีก
เพราะว่า
อาจารย์ครับ อาจารย์อย่าทำอย่างนั้นสิครับ ก็ต้องมาสิฮะ ก็ต้องมาคุยกันต่อว่าทำไมไม่เกิด
ฮะ
ไม่คุณหมอบอกว่า
เออ
จะไม่มารายการนี้อีกเพราะว่าเพราะพวกคุณไม่เชิญมา
ผมว่า
เออ คุณหมอมาแปล
แต่แต่ถ้าเกิดเกิดเนี่ย
ครับต้องมา
ช่วยเปลี่ยนคุณสมพลออกไปด้วย
เออเออเออ
เอาคุณหมอจะมาอยู่ประจำแทน
เออเราเรา
โอเค
ยอด
พวกเดียวกันนะเราพวกเดียวกันเรา
เอาพวกเดียวกันเอาพวกเดียวกัน
นี่หมอหมอกล้าการันตีอย่างนี้เลยครับว่าวันที่หนึ่งถึงเจ็ด
พวกเดียวกัน
กันยา
ดาวมันแรงดาวมันแรงมากจริงๆเรื่องเรื่องแผ่นดินไหวเราเคยพูดกันไปหลายครั้งผมก็
ดาวมันแรง
ครับ
เคยพูดไปหลายครั้งแต่ว่า
อืม
ครั้งนี้ดวงดาวมันแรงขึ้นนะครับแต่ว่าอีกเปราะหนึ่งเนี่ยคือช่วงธันวาคม
เออ ครับ
นะครับธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวดวงหนึ่งซึ่งหลายคนรู้จักดีเลยคือดาวราหูนะครับ
ครับผม
อ่าอ่า
จะเป็นดวงดาวที่มีการเปลี่ยนย้ายราศีทุกๆหนึ่งปีครึ่ง
ครับโคจรมาเหรอครับ
ราหูเนี่ยก็จะเริ่มย้ายนะครับช่วง้สิ้นปีนะครับย้ายในวันที่สิบธันวาคมบังเอิญในในครั้งนี้มาย้ายตรงกับวันรัฐธรรมนูญพอดีนะครับซึ่งมันอาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับที่เป็นผลในเชิงของการเมือง
โอ โอ้
อ่าเป็นไปการเมือง
อืม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
จะรุนแรงมากไหมคะ
ปีนี้เป็นปีที่ดวงดาวเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับ
ถ้าถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะบางปีเนี่ยดาวอาจจะเปลี่ยนใหญ่ๆสักปีละครั้งนะครับแต่ปีนี้พอมัน
อืม
สองถึงสาม ครั้งเนี่ยมันหมายความว่าความแรงมันก็จะลดน้อยลง
ฮะ
คือถ้าเกิดมันเหมือนเราเหนี่ยว
อืม
ค้างหนังสติ๊กค้างไว้นานๆเราดีดไปปุ๊บมัน
ฮะ
ยืดไปยืดไปมันยืดไปแล้ว
มามันก็แรงนะครับ
ไม่ถ้าอย่างนี้หมายความว่าคนที่เขาก็ดูมาแล้วว่าต้นปีเขาชงเนี่ยแต่ดาวเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยไอ้ชงอาจจะไม่ชงก็ได้
เขาจะเปลี่ยนไปด้วยเหรอ
อาจจะเบาเบอร์ไปได้อย่างนี้ไหม
ก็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 มีผลด้วยเหมือนกันนะครั้บคือในในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับต้อง
โอ
ฮะ
บอกว่าสำหรับคนที่ชงเนี่ยก็จะมีถ้าเป็นแบบปีชงนะฮะก็จะมีอยู่สี่ปีนะครับก็คือปีมะโรงนะครับปี
ครับ
อ่า
ฉลูปีมะแมแล้ว
อืม
ฮะ
ก็ปีจอ
ครับ
ครับ
นะครับสี่ปีนี้เนี่ยพอเข้าครึ่งปีหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้น
อ่า
นะครับความแรงของการชงเนี่ยจะเบาลง
อืม โอ
ฮะฮะ
นะครับแต่ว่า
้
มันก็จะมีประเด็นสำหรับในเรื่องแบบที่เป็นเรื่องของราศีด้วยเหมือนกันนะครับ
ยังไงฮะ
คือบางราศีอาจจะดวง
เอาราศีไหนน่าว่าน่าวิตกเอางี้
อ่า
เออ ในในปีของที่ปีชงเนี่ยฮะ
น่าวิตก
ราศีไหนยังต้องระวัง
คือในในช่วงราศีที่ต้องระวังที่สุดนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือคนที่เกิดในหนึ่งมีสองราศีนะฮะ
ครับ ฮะ
หนึ่งก็คือคนที่เกิดในราศีตุล
โอ
นะครั้บราศีตุล
ตุล
อุ้ยหลอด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 
นะครับ เป็นราศีที่เรียกว่า วัยรุ่นก็ต้องเรียกว่างานเข้าจริงๆดวงดาวที่เรากลัวในทางโหราศาสตร์มากที่สุดคือดาวเสาร์
อืม ครับ
ครับ
มันจะเข้ามาอยู่กับราศีตุลนะครับเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยด้วยความที่เป็นราศีเจ้าภาพเลยนะครับมัน
อ่า
ฮะ
ก็จะเป็น full option มีทุกเรื่องเลย นะครับเรื่องความรักที่อาจจะมีคืออยู่ในวัยของแต่ละคนด้วย
คือคุณคุณหมอช้างใช้คำน่ากลัวเหมือนกันนะ
อ่า
เป็นเจ้าภาพ
โปรโมชั่น
เป็น
เลยเหรอ
เชิญเจ้า
เจ้าภาพ
งาน
ภาพ
ใช่
เข้า
อ่าคือ
งานเข้า
เขาเรียกเจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่นะครับคือ
ฮะ
อืม
คือหนึ่งก็คือว่าเอาใน part ของเรื่องของส่วนตัวก่อนนะครับเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องระวังนะครับใครที่อยู่ในราศีตุลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มี
ครับ อืม อืม
ดวงพอมันมีดวงดาวแห่งความผิดหวังเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีความรัก
โอ้
อืม
เพราะถ้าไม่มีความรักมันจะไปผิดหวังได้ไง
อืม
ถูกไหมมันต้องมีเหตุที่ทำให้เอ๊ะเราอาจจะไปแอบรักแอบชอบอะไรใครนะครับแล้วก็พอเจอดาวแบบนี้ปุ๊บโอกาสที่จะผิดหวังมันก็จะมีเข้ามาเยอะ
อืม ครับ
และที่เหลือมีหนักอย่างคุณตุลอีกไหมคะหรือว่าพอไปได้เอามีเพื่อนสหาย
มีมีเพื่อนกัน มีมีมีเจ้าภาพร่วม
มี
มีเจ้าภาพร่วม
อ๋อเจ้าภาพร่วมอ่ะ
มีเพื่อนตุลด้วย
มีเจ้าภาพร่วมนะครับก็
เจ้าภาพร่วม
คือ
นะครับก็คือราศีเมษนะครับราศี
เมษ
โอ้ย
เมษนะครับราศี
คือ
นี่เมื่อกี้ลุ้นถึงเลยนะโอ้ยรอด
เมษ ราศีเมษคือสิบสี่เมษายนถึงสิบสี่พฤษภานะครับก็เป็นราศีหนึ่งที่ที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ อืม โอ้
มันได้ผลในเชิงของดวงดาวคล้ายๆกับราศีตุล
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องของราศีเมษเนี่ยอาจจะไม่ได้
อ่า
หนักเหมือนราศีตุล
อืม
มันจะ
คือถ้าเป็นราศีตุลนี่อาจจะมีสุขภาพร่างกายมีความรักมีการเงินการงาน
รักงานเงินสุขภาพเนี่ย
คือทุกเรื่อง
ทุกอย่างเลย
อ่า
ทุกเรื่อง
แล้วถ้าเกิดเป็นเมษล่ะฮะ
น้าเมธล่ะ
เมษเมษจะเป็นในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเรื่องของการถูกโกง
อื
อ๋
ม
นะครับเรื่องของหุ้นส่วน
อ อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับอันนั้นต้องระวัง
เอาเรื่องวงการบันเทิงบ้างดีกว่าคุยเออคุยไว้นานแล้ว
เออเรื่องใกล้ตัวหน่อยวงการบันเทิงหน่อยจะมีอะไรเฉายังไงไหม
เป็นยังไงหกเดือนเนี้ย ถามนิดเถอะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณหมอไม่แม่นนะพี่ไม่นับถือแล้วนะ
ฮะ
คุณหมอว่าพี่จะเลิกกับผัวไหมคะ
นี่นี่นี่ผมก็ทายได้
ฮะ
ผมทายได้
เอาทำไมอ่ะ
เลิกไปนานแล้วด้วย
อาจารย์ก๊อฟช่วยหน่อยอาจารย์
อ๋อเหรอ
อาจารย์ก๊อฟเนี่ยรู้เลิกไปนานแล้วด้วย
อาจารย์ก๊อฟ
อ๋อเหรอเหรอ
นี่พี่ก๊อฟพี่ตุ๊กโทษนะฮะคงไม่ต้องปรึกษาหมอดูปรึกษาคุณหมอดีกว่าแล้วอัลไซเมอร์ไหม
เออเลิกไปแล้ว
อืม
คงไม่ต้องหมอดูแล้วมั้งฮะที่อย่างนี้
อืมอืม
แหม
เออ
อ่ะคุณอยากรู้อะไร
อยากรู้ราศีไหนเฮง
The best ของปีนี้เนี่ยมีสองราศี
อะไร
เอาแล้ว
โอ้ย
นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
ขอลุ้นขอลุ้นขอลุ้น
นะครับหนึ่งนะครับ
แล้วเอาแล้ว
เอาเป็นอันดับสองก่อนแล้วกัน
ครับ
อ่ะสองก่อน
นะครับอันดับสองเนี่ยก็คือคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ
อือหื
พิจิก
พิจิก
อ
คือวันที่
อ่าพิจิกเนี่ยนะครับแต่ละปีไม่เท่ากันนะครับประมาณนะครับก็คือวันที่สิบหกพฤศจิกาย
ครับ ครับ
ถึง
นนะครับถึงวันที่สิบห้าธันวา
อ่าพิจิกอ่า
นะครับนั่นคือพวกกลุ่มพิจิกนะ
ดีดี
อ่า
ครับหรือลัคนาราศีพิจิก
อันนี้ อ่า
อันดับสองอันดับสองอันดับ
อ่าอันดับสอง
อันดับอันดับ
หนึ่งแล้วฮะ
หนึ่ง
อันดับหนึ่งอ่านะครับผู้เข้ารอบอันดับหนึ่ง
And number one is
ครับ
เลยนะครับก็คือราศีพฤษภ
โอ้ย
นะครับสิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่ มิถุนา
พี่ไก่เหรอ
ถูกต้องนี่คุณต้องเกาะดวงผมไว้นะจะบอกให้รายการนี้อยู่ได้เพราะใครเพราะใครวะ
เออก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 อ ผม ไม่รู้
สิบห้าเลยนะ
เพราะเนี่ยเพราะเพราะเนี่ยที่ที่อยู่อยู่ตามใต้ข้างหลัง
เนี่ยก็นี่แหละเพราะนี่ละ
เพราะเนี่ย
เพราะเพราะสิ่งเหล่านี้เพราะท่านเหล่านี้
เพราะนี่เพราะนี่
สิบห้าเลยนะครับ
สิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนายนนะครับ
สิบห้าพฤษภ
ดีเลยอันดับ
เออ
เป็นราศีที่เป็นอ่ะ
หนึ่ง
เอาเรื่องความรักก่อนนะครับใครที่เป็นโสดอยู่คุณผู้ชมที่เป็นโสดอยู่
ฮะ ครับ
นะครับเตรียมตัวได้เลย
ทำไมฮะ
เกณฑ์ความรักครั้งใหม่เนี่ยกำลังมา
จะมา
จะมา
สละโสดหรือคนที่คบกันอยู่โอกาสจะมั่นจะแต่ง
สูง
อ๋อ
หลังจากนี้ครึ่งปีหลังนี้
สูง
มีแน่นอนดังนั้นราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงเรียกว่า
โอ้เออ
ทุกอย่างจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะฮะเรื่อง
อ๋
เออ
ความรัก
อ
เรื่องงานหรืออะไรก็ตามนะครับการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
เออ
แล้วอย่างนี้คนคนเรียกประชาชนเนี่ยจะ
อ่าเออ
อ่า
มีส่วนร่วมในการทำให้ดวงเมืองดีขึ้นได้ไหมคะ
ผมว่าสิ่งสำคัญนะฮะการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
อืม
คือบางครั้งเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างมันอาจจะเกิดจากเราไม่รู้จักหน้าที่ตัวเรานะ
อ่า
ในทางดวงก็เหมือนกันผมว่าอย่างน้อยพอเราเริ่มรู้แล้วเอ๊ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความรุนแรงนะครับน้ำใจของคนไทยเราเห็นตั้งแต่สมัยน้ำท่วม
อ่า
อืมอืมอืมก็ช่วยกันนะ
นะครับคนมามาช่วยกันนะครับทุกคนรู้ว่าหน้าที่ตัวเองจะต้องทำอะไร
ครับ
ผมว่าความความมีสติความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะฮะ
ครับ
อืม
จริงๆทุกอย่างเนี่ยส่วนสำคัญก็คงมาจากตัวเรานะครับเราเป็นผู้ที่กำหนดนะครับดวงดาวเป็นเพียงแค่แผนที่ให้กับเรา
อืม
อืม
เราจะเลือกเดินหรือไม่เดินนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา
อืม
ผมว่าไม่ว่าแผนที่นั้นจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราเดินด้วยความไม่ประมาทและมี
อืม
ฮะ
สติเนี่ย
อืม
ความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับทุกคนได้ครับ
อืม
โอ้โหขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณ
ดีจังเลย ขอบคุณหมอช้างนะ
ครับ
หมอช้าง
ครับ
ครับ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
หมอช้างนะครับ
รับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ผม
ครับ
หมดเวลา
และต้องขอขอบคุณด้วยนะครับวันนี้
ครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณ His and Her ครับ
ครับผมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับตราซื่อสัตย์ครับ
ฮะ บี เอส ซี
วาโก้ค่ะ
ครับพบกันใหม่กับมิตรนิยมอาทิตย์หน้านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยับกับเบรกก็ไม่มิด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 